สวัสดีค่ะ อยู่กับฮักแพงรีวิว มื้อนี้เสนอเมนูตำบักยมค่ะ ดึกๆนะคะ ถ้าคลิปนี้ไปโพสต์ตอนดึกๆอ่ะ ขอกราบอภัยนะพ่อพ่อแม่นะคะ วันนี้ฝีมือใครตำทานไป
แล้วหน้าไม่พอ
คนไข้ตำ คุณหมอชิมอืมอืมแซ่บงั้นพ่อตูพ่อตูชิมมั้ง
จะว่าหรอกมันคือแซ่บแท้
ฮะกินอยู่
อืม
แซ่บอยู่ได้พอเนาะ
แซ่บอืมอืมอืม
แม่ดวงอ่ะรีวิวแม่ดวงค่ะ
ไม่
เป็นบ่ค่อยอยากออกสื่อพี่น้อง
ตาปูตาปูบ่
มันหวานบ่
หวานแต่ว่าแซ่บ
พ่อหวานหวานว่ะ
อันนี้บักม่วงบ่แม่
อ๋อ
แซ่บบักม่วงพร้อม
จำสูตรมาจากแม่ค้าว่าเอ็มเหมือนเนี่ย
ส้ม
มันใบใส่ออกม่วงน้ำ
โอ้ลูกตนผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาเลยเนาะลูกตนน่ะลูกอันนั้นแม่อยู่เมืองนานอกแล้วก็ลูกตนพูดตอนเด็กเนาะโอ้จะไปหาลุงตอนเด็กนะลูกเด้อ
ลงเลยค่ะดึกๆ
อืม
แกงพ่อพ่อแม่
สองแม่ตำได้นี่เพิ่นตำสองแม่
มาเป็นแม่
อืม
กินแล้วซ่วงเลยเด้
ส้ม คำถามสุดฮอตไหนมาอื่นได้บ่แม่
กลืนแม่ก็กลืนมาส้นส้น
มีหอดส้นมีหอดส้นซ้อน
ส้นส่วนอืมมันว่าตก
นี่ครับพี่น้องผู้อยู่เบื้องหลังกันตำบักย่อมอีกคนนึง
มันแสบน้ำผู้สับบ่ม่วงเนี่ย
ผู้ใดสับโดนได้แม่มบ่
อืมกับผู้เก็บ
เราจะไปไหนคะวันนี้ มีแผนไปไหนเพาะ
แล้วแต่คนน้อย
ไปงานนี้ปลาแดกแห้งแซ่บ
ปลาแดงยังปลาแดกขวดหรือปลาแดงยัง
อยากว่า
บ่
บ่ได้เอาปากแดงมา
คือบ่สั่งจังโหลเนี่ยไม่ให้ลูกลองเบิ่งเนี่ยให้ลูกลองกินเบิ่งเนี่ยเคยกินบ่
ไม่ได้ใส่ ปากแดง
เคยอร่อยมาก
คือบ่สั่งเนี่ยคือบ่มานะซื้อซอยลุงเพิ่นนะ
พ่ออำนาจวะ
แม่นแซ่บเด้เนาะพ่อเพิ่งรู้เลยว่าพ่อใหญ่อายุเจ็ดสิบสี่แล้วเพิ่งรู้จริงๆนะ
แม่ค่ะเราเฒ่าแล้ว
นึกว่าเราหกสิบกว่านึงเนี่ยก็คือแข็งแรงแล้วคือยกหันยกอย่างยก
นานแล้วว่าเฒ่า
แล้วคือยกสอบเข่าสอบน้ำอยู่
ตาตามึงง่วงปะตา
เราแข็งแรงเพราะว่าเราเฮ็ดแต่เวียก
แม่ตามึงง่วงปะ
บ่
เดี๋ยว
เพิ่นกินยังไงนะ
บักม่วงหวาน
สำอืม
อุ้ยตอนแรกว่าบ่เผ็ดปานนี้เผ็ดว่ะ
พ่อท่านะปูนะ
เรียบร้อยแล้ว
ไม่เอานี่
เอาทิชชู่ออกน้ำมันบกบ่เวิร์ก
เอา มัน คือบ่นอนอยู่ในห้อง หึ ไปไปนอน
อันนั้นก็เป็นแผนกย่างกุ้ง
ตาก็เผ็ดตาก็เต็ม
เนี่ยเยี่ยมปวดขาแต่บ่ เยี่ยม
เสืออะไรเล่นได้บ่
เรียนอะไรหนูจะปวดขาบ่ เรียนอะไรหนูอยู่ในบ้านบ่
เห็นมันผิดแล้ว
ขาพลิกเลย
ร้อนเผ็ดไหมแม่
ถ้ากินไม่หมดเอาใส่กล่องแช่ตู้เย็น เวลาอยากกินก็ไม่กิน
หนูบ่กินรสและผสมเพราะตุ๋ยว่าหนูเป็นคนที่ บ่ค่อยเห็นหนูกินผสมเลยเนาะ
แม่นบ่เห็นมันเลย ไม่เคยเห็นอยู่กันมาไม่เคยเห็น
กินดูอยู่แต่ว่า
ไม่ค่อยเห็นจริงๆ
แอบกิน
เลือกคนหนึ่ง
ไม่เคยออกกินออกสื่อ
ครั้งแรกป่ะนี่ พาพี่น้องคือมีบุญตาเนี่ย
จ้าไม่กินข้าวแล้ว กินแกงหนู มาลงมาพี่
โอ้ยเหงาสับเลยแบบ
นี่แหละมันดีไปยกไปนั่งคุณลูก ยกไป มันนี่ตาแล้วสิได้กินข้าวแซ่บแล้วกินกับหลานเนาะโอ้ย ตา ปกติตากินข้าวกับหลานหน่อยสองคนบ่ ต้องนายแค่นั้นบ่งงแงงงแงง
แม่ แม่
เวลา
เจอก็กินก็ซ้ำดมได้เขาปั้นให้ปั้นหนึงก็บ่หมดอ่ะ
ลูก คือว่า
นี่
นี่ได้สามคนนี่ลูกสาวหลานสาวบ้านนั่นนี่กินแซ่บบ่มันนี่ กินแซ่บบ่ปกติบ้านนี่ เราหัวเราหัวเราซื่นได้ดีใจ เห็นบ่นางเยี่ยมหลาน
น้ำจิ้มแม่
ตาเนาะโอ้ยพวกเนี้ย
แซ่บอยู่
ก่อน
แม่นี่น้ำจิ้มราดบ่
อันนี้แหละที่ตาบอกว่าแซ่บ
พี่แซ่บแล้วยังหมกม่วงไหม
แซ่บหวาน
ส่วน
ไม่ใส่น้ำตาล
เออ ยังมีอยู่เด้อยายอีกอยู่สองหน่วยครึ่งเออ
บ่เออเผ็ดแต่มัน
ซื้อมาให้สามหน่วยห้าสิบบาท
ถาม ถามมาดีพ่อดีบ่
เผ็ดแต่มันอื่น
พออีหลี
ว่ามันอายกับน้องเนี่ย
อืมแล้วพอเฒ่าก็ไงแล้วพ้นผู้น้อย
เอออดีโพดเนาะเออ
แล้วเฒ่าย้อนแขวออกซื่อ
เออโพดเนาะโพดอดี เอาเข่าบ่ลูก เอาเข่าบ่หน่อย
เอาค่ะ
เอากินข้าวกับกุ้งเนี่ย
อ๋อนี่แหละมันแสบ
อีดีเนี่ย
ๆเอาไงไปมาลงนั่งลงสีไป
ไม่อยากขอนะ
จิ้มนิดเดียว
ข้าวเหนียว
เอาบ่ข้าวเจ้าบ่
เจ้ากับมีเด้อไม่เจ้าเอาปะ
บ่คนหน่อยมันคือบอกไทยบ่ทองว่ะ มันบอกไทยบ่ทองมันออก
เอา
ผู้เฒ่าโบราณเนาะ
คนบ่เคยบอกไทย
บ่คนหน่อยไหม
เออผู้เฒ่าโบราณ
คนบ่เคยบอกไทยเหรอค่ะ
เอามันก็ต้องว่าไว้ได้ถูก
ครับเราจะติ
โรงเรียนจ้ากับบ่เว้าเด้
นั่น
อืม
ขี้ข้านเว้า
บ่เป็นบ่เป็นมาเจ๊ทำมาเจ๊
มันยาว
พี่น้องเนาะเมนูกุ้งต้มยำกุ้งผัดกุ้งอันนี้ยังนี่
อันนี้
ออมหนู
แกงหนู
เอ้า
อืม
บอกเกลือ
นี่
เป็นยังไงกินข้าว
แกงหนู
ตัวกินบ่
เขากัน
จืด
บ่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้เอาเอาซอสบ่
หน่อยหน่อยกินเป็นบ่
เอาซอสมาน้ำก็ได้
เคยกินแต่นั้นหน่อยบ่
อันนี้กินเป็นกินกิน
มักลาเอาขวดน้ำเต้าอ่อนบ่เย็นไหมแม่หน่อยเด้อ
แซ่บค่ะแซ่บ
ว่าพ่อบ่เคยกินจักเทื่อ
เอาน้ำเย็นมาให้พ่อน้ำ
แซ่บกินขัวมันแค้นบ่ได้ซดน้ำเนาะ
วันนี้น้องครับเมื่อกี้รีวิวตำบักยมเลยวันนี้รีวิวกุ้งครับพี่น้องนะขอบคุณแม่ทิพย์ด้วยนะครับแม่ทิพย์นอนอร์เวย์
นอร์เวย์
เออนอร์เวย์
แล้วหมานะคะ
เออให้ทั้งหวานตลอดไปนั่นแหละใส่รีวิวให้เบิ่งดู
หวานเนาะมันสด
กุ้งบ่
อืม
บ่สดจังได
ร้านเก่าบ่
แม่น
แม่น
ร้านบิ๊กซีบ่
โบ
อยู่เยื้องกันกับอันเอราวัณไหม
มันเป็นร้านเย็นเลยตู้แบบจังไงเลย
เลยปั๊มมาไหมออกจากปั๊มมาเลี้ยวซ้ายมาไหม
ออกจากปั๊มมา
กั
อืม
เออก็นั่นล่ะติดปั๊มมันใกล้ๆเกือบเกือบจะติดปั๊มเลย
แม่นเป็นร้านใหญ่เลยไหมร้านทรงอย่างเดียวเลยไหม
ร้านใหญ่อยู่ข้างทางนั่นล่ะ
อย่างเดียวน่ะ
อืม
ร้านเดียวนั่นแหละอยู่ข้างบิ๊กซีนั่นออกจากบิ๊กซีมาก็แม่นปั๊มโลด
เพิ่นอยู่ขายแท็กซี่ติเขาบอกอาจจะบ่ยักกันแน่
บิ๊กซีไปสังเกต
บ่
อืม
มันจะมีห่างหน่อยอยู่ก่อน
โอ้ยอะ
ร้านกุ้ง
ซื้อมาหาโลคนหน่อยกินได้พอโลอยู่บ่นี่
โหแต่ว่าเป็นปั๊มไหม
อืม
บ่ได้บ่มื้อนี้
ปั๊มแล้วก็ขี่มา
ปั๊มปตท
อิ่มมันบ่
เออ
เออนั่นล่ะหม้องเดียว
แม่นมองมองเดียวอะล่ะ
อ่ะรีวิวกุ้ง
ขายกุ้งขายปลาหมึกขายอย่างอยู่หั่นเอาคือว่าเอาน้ำเย็นในตู้เย็นไหมพ่อตุ้ย
หัว
เอาเอิ้นพี่น้องมากิน
ก็แม่หลวงน้ำไปเอานะไป
หัวพอหัว
เป็นหยัง <laughs> น่าใช่ปะโอ้ยเอามานี่บอกพี่น้องเอา
ต้อง
เออขวดน้ำเย็นๆแม่บางน้อย
กดติดตรงติดตามมาขอบคุณ
เฮ้ย
น้ำเย็นในตู้เย็นนะลูก
เอา ปิดคลิปสั่ง
ยางมาเลยใส่ไหม
ไปเอาน้ำเย็นในตู้เย็นไหมพ่อตุ้ยก็ไม่หลวง
โอเคค่ะมากินขอน้ำกันเด้อค่ะพ่อพ่อแม่
อืมของแม่มีอยู่ของแม่ว่าอย่าง
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
น้ำแม่ดวงมีอยู่